พี่น้อง ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว จมหาฝนดีหลาย ฝนตกแล้ว
ทางก็มา
นี่จ้ะฝนตกจะหอมสักพักค่ะ ฝนตกแล้วพี่น้องฝนตก เบิดมือแท้ล่ามือ นี่ พี่น้อง น้ำไหลเลยหน้าบ้าน ตกงามแห้งบ่มีลมเลยพี่น้อง พืชผัก สวนครัวก็คือสิมีแห้ง ถ้าหดน้ำสายยางมันก็ บ่เขียวคือฝนตกใส่เลยจ้ะพี่น้องจะได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง พิกัดคำคำประเสริฐค่ะมื้อนี้ฝนตก ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี นี่ผ่านโลกเอาไข่มาส่งแล้วพี่น้อง ไข่สามถาดเนาะจ้ะ ก็เสียไปซอย ซอยผู้กักตัวเนาะจ้ะ พอออกจากโรงพยาบาลคนที่เอ่อเป็นโควิด พอออกจากโรงพยาบาลเขาก็สิไปซอยเหลือเพิ่นไปสนับสนุนอาหารการกินเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ รักษาเศร้าแล้วก็ กักตัวอีกสิบสี่มื้อเนาะจ้ะ โอ้น้ำไหลน้ำไหล ฝนตกฝนตกดีใจกันเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ้านเจ้าฝนตกบ่พี่น้อง ฝนตก ขณะนี้ก็บ่ายสองโมงเนาะจ้ะเนาะ วันเสาร์วันเสาร์ที่สิบสี่แล้วจ้ะเนาะ ประมาณบ่ายสองโมงเนาะจ้ะฝนก็ตกเทลงมาเนาะจ้ะ ก็ไคแน่อยู่หน้าเขาวานวานปุ๋ยแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็ต้องสีเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ย่างอยู่รอบเฮือนเนาะจ้ะพี่น้องมาถ่ายเป็นน้ำไฟค่าเฮือนเนาะ ในกระสอบมันก็สิเป็นแกบดำหรือว่าปุ๋ยบักพร้าวเนาะ เอามากองไว้เนาะจ้ะ มันก็ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ ในกระมังนี่ก็หว่านเบี้ยผักไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ดีใจฝนตกฝนตก ค่ะสาวอุบลคนเดชอุดมก็ มาทักทายพี่น้อง ส่ำนี้เนาะจ้ะเพราะว่าดีใจฝนตกก็เลยฟ้าวถ่าย ฟ้าวหยิบ กล้องขึ้นมาทันทีเลยจ้ะมาจับภาพให้พี่น้อง เบิ่งเนาะจ้ะฝนก็ซาลงแน่แล้วเนาะจ้ะเนาะ จั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะ